ไม่นี่เลยอ่ะแม่นึกว่าเป็นหมอกหมอกลงแม่มองเป็นหมอกแม่ไม่ว่ามืดนะแม่เห็นเป็นหมอกแม่ก็จ้อง
ก็คือไม่ชัดเรียกว่าภาพมันมัวมัว
ใช่เป็นหมอกหมอกแม่ก็ว่าแม่เป็นอะไรแล้วมันหายไปเองอ่ะตามหายแม่ก็ว่าไม่เป็นไรนะแม่ก็ทนอีกเป็น เป็นเกือบครึ่งปีอ่ะ ฝ่าแม่จะประจับมาปวดตาน่ะ อ่าประมาณนี้
อืมแสดงว่าอาการมันเริ่มเตือนแล้ว
ใช่เตือนแต่แม่แม่ไม่รู้ไงแม่ไม่รู้ว่าไอการที่เป็นต้อหินแม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหรอก แม่ก็คิดว่ามันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยพออีกวันก็จะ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 ตัดผัก
อืม
ไม่ได้แล้วทีนี้ มันลืมตาไม่ได้แล้วเช้ามามันไม่ลืมแล้วอ่ะมันมันไม่ไหวแล้วมันลืมไม่ขึ้น
อ๋อแล้วก็ปวดตา
ทรมานมาก ทั้งปวดทั้งกินข้าวกินปลาไม่ได้ข้ามวันข้ามคืนนะแม่
อ๋อ ก็เลยให้น้องพาไปเลยพาลูกไป
นี่แหละลูกสาวพาไปนี่แหละตอนนี้ต้องไปโรงพยาบาลไงลูกต้องต้องต้องพาไปพาแม่ไปเพราะแม่มองไม่ได้แล้วน้ำตาแม่จะไหลเราจะปวดมากแบบว่าลืมตาไม่ขึ้นน่ะประมาณนี้เลยอ่ะแต่ต้องไปโรงพยาบาล ก็ก็ตรวจแม่แล้วแหละเสร็จแล้วเครื่องมือก็ไม่พร้อม ไม่พร้อมเขาก็บอกว่าแม่ก็ถามว่าลูกนะถามว่าแม่เป็นไงเขาบอกหมอบอกว่าเส้นประสาทอ่ะจะถูกทำลายอยู่แล้วตอนนี้ก็จะบอดเลยใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วนี่ก็เลยรีบส่งตัวแม่ก็ไปโรงพยาบาลที่สาม เสร็จแล้วโรงพยาบาลที่สามนี่ก็รีบผ่าตัดไงผ่าตัดแล้วบอกว่าแม่เป็นเอ่อต้อหินมุมปิด อ่าเป็นฉับพลันหมอก็จะผ่าข้างซ้ายเลย อ่านัดแม่ผ่าข้างซ้ายพอผ่าข้างซ้ายช่วงช่วงอ่าหัวเดือนใช่ไหมพอหัวเดือนปุ๊บพออีกประมาณเดือนหนึ่งได้เดือนหนึ่งก็ก็เอาอีกข้างหนึ่งผ่ารีบผ่าสองข้างนั่นแหละแล้วหมอบอกว่าถ้าถ้านั่นก็รักษาได้แค่ปกติเท่าที่แม่เห็นเท่านั้น
แล้วตอนที่ผ่ามาแล้วเป็นยังไงบ้างคะการมองเห็นเราดีขึ้นไหมคะ
การมองเห็นก็ แลแลดูใช้ได้นะเพราะว่าได้เพราะว่ามองเห็นคือไม่ปวด
มองชัดไหม
ก็พอประมาณไม่ถึงก็จะชัดมากหรอกแต่ว่าก็ก็ทำงานค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยแม่ก็จะไปตามหมอนัด แม่ก็มีอาการแบบว่าเออตาแม่มันจะหนักใช่ไหมสมองแม่ก็ก็ก็มึนๆแบบว่ามันไม่โล่งอ่ะแล้วตาเปลือกตาแม่มันจะหนักลืมตาไม่ขึ้นน้ำตามันก็จะไหลแดดแสงแดดแม่มองไม่เห็นอ่ะ แบบว่าไม่กล้ามองแม่ต้องใส่แว่นใช่ไหมล่ะพอแม่มีอาการมากขึ้นก็ก็เริ่มเริ่มกังวลไงพอเริ่มกังวลปุ๊บก็ตอนนี้ แม่ก็กลัวกลัวจะผ่าตัดแบบคนที่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มหาลูกสาวบอกลูกสาวว่า พาแม่ไปหาหมอที ตอนนี้ ไปใช่ไหมช่วงนี้คิวมันยาวใช่ไหมล่ะลูกสาวก็บอกว่าเออก็หายายายาตัวนี้มาให้แม่กินลองกินดูมันเป็นอาอาหารเสริมเออพอแม่กินไปทีแรกก็มีอาการตอบรับเออแม่เอ้ยสมองมันแลดีขึ้นประมาณนี้ตาแม่ก็เริ่มโล่งขึ้นอะไรประมาณนี้มันเมื่อก่อนจากที่ว่ามันเหมือนมีอะไรนะก้อนหินอะไรที่มันอยู่ในลูกตา มันก็เริ่มหาย นี่แหละ ยาที่แม่กิน สู้แสงได้แว่นแม่ก็ต้องใส่สมองแม่ก็จะเริ่มโล่งและไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนนี่แหละประมาณนี้เออ พอประมาณกินไปได้สักเอ่อสามสัปดาห์เริ่มเริ่มเริ่มเอ่อหลายวันขึ้นเป็นประมาณสามสัปดาห์ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ไอ้แม่ก็สังเกตว่าไอ้ต้อเนื้อที่มันอ่าในลูกตาแม่ มันมีเป็นก้อนใหญ่ใช่ไหมล่ะทีนี้มันก็เริ่มแบบมันแม่กระพริบตา มันก็รำคาญมันมัน
มันรู้สึกเลยเหรอ
ใช่ มันแป๊บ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 เหมือนมีก้อนหินอยู่ในลูกตาความรู้สึกเราว่าอย่างนั้นเออนั่นแหละพอกินยาตัวนี้ไปแม่ก็ไปจ้องมองสังเกตเอ๊ะมันก็ ก็ค่อยๆจางมั้งแล้วเราดีขึ้นเออนั่นแหละ
พอกระพริบตามันยัง
กระพริบตามันไม่ถูกมันไม่ถูกแล้วไงมันอ้าวมันไม่เคืองแล้วไงเพราะว่ากินเออสามอาทิตย์กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สังเกตเรื่อยๆแม่อยากบอกปากปากนะคนที่เริ่มเป็นเหมือนแม่เริ่มทีแรกเริ่มเป็นเออเริ่มตาแดงเริ่มเคืองตาอะไรประมาณเนี้ยแม่อยากให้กินยาตัวนี้ลองลองดูเปิดใจลองกินดูเออมันจะทดแทนได้ไหมจากการที่เราว่าจะต้องแบบเป็นหนักแล้วต้องไปหาหมอผ่าตัดอ่ะเพราะว่ามันเป็นหนักปุ๊บมันจะทรมานมากแต่ถ้าเราไปไม่ทันปุ๊บเนี่ย อาจเป็นตาบอดได้หมอบอกว่างั้นตาบอดแบบฉับพลันอ่ะคือประมาณนี้เออ
โอเคเนาะก็